ที่รัก ฉันอยากได้เครื่องนี้จังเลยอะ ถ้าเอาไปไว้ที่ร้านนะ ต้องดีมากแน่เลยอะ
ที่รักแต่ราคาแพงมากเลยนะ ผมว่าเราไปหาอย่างอื่นที่ราคาถูกกว่านี้ดีไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกคุณสองคนน่ะคือผู้โชคดีของวันนี้นะคะ
เออ โชคดีอะไรเหรอคะ
พวกคุณสองคนคือผู้โชคดีที่จะได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณจับอยู่เมื่อกี้นี้เลยค่ะ
จริงเหรอคะ แล้ว เราต้องทำไงบ้างอะคะ
โอ้ยง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่คุณพี่เนี่ยลบเครื่องสำอางบนใบหน้าออก ง่ายนิดเดียวเองเนาะ
เอาสิที่รัก นี่เป็นเครื่องครัวที่คุณอยากได้ไม่ใช่หรอเอาสิ
อืม ไม่ดีกว่าค่ะ ฉันไม่อยากได้แล้วอะค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ยน่าเสียดายจังเลยอะค่ะคุณพี่แน่ใจเหรอคะ จะทำหรือไม่ทำดีนะ
เอ่อ ไม่ดีกว่าค่ะ
น่าเสียดายจังเลยอะแน่ใจจริงๆเหรอ
แน่ใจค่ะ
เอ่ออย่าบอกนะคะว่าคุณอะไม่เคยเห็นหน้าแฟนคุณอะตอนเขาไม่แต่งหน้า
เออเออครับ แต่ว่า เขาก็คงสวยเหมือนเดิมนี่แหละครับ
เห็นไหมล่ะคะคุณพี่ แฟนของคุณพี่อ่ะเขายังไม่ซีเรียสเลยอ่ะว่าคุณพี่จะแต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้า
สิ
ก็ได้ค่ะ ลบก็ได้ค่ะ
งั้นดีเลยค่ะ ฟริง นี่เลยค่ะ อุปกรณ์ลบเครื่องสำอาง อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะคุณพี่ รบกวนให้แฟนของคุณพี่เนี่ยเป็นคนลบเครื่องสำอางให้นะคะ
เออ ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้ไหมอ่ะ
เอาเป็นว่า เรามาเริ่มที่ขนตากันก่อนเลยดีไหมอ่ะ
แล้ว ถ้าผมทำเธอเจ็บล่ะครับ
โอ้ยคุณพี่คะแค่ขนตาเนี่ยดึงนิดเดียวเองไม่เจ็บหรอกค่ะ
เออ เออเออครับ
อุ้ย เห็นไหมล่ะคะนี่ขนาดลบเครื่องสำอางออกแล้วยังดูสวยอยู่เลยอ่ะเนอะเนอะ
เออ ครับ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวคุณบอกให้เขาถอดคอนแทคเลนส์ด้วยนะคะ
ค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ พอดีว่าดิฉันน่ะสังเกตเห็นว่าในตาของคุณพี่เนี่ย มันใสแปลกๆแสดงว่าคุณพี่อ่ะยังมีคอนแทคเลนส์ที่ยังไม่ได้ถอดอยู่ใช่ไหมคะ
เฮ้ย แต่นี่มันตาจริงของเขานะครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะ ดิฉันมองด้วยตาเปล่าอ่ะก็ดูออกแล้วว่ามันใสแปลกๆแสดงว่ามันต้องเป็นคอนแทคเลนส์แน่ๆเลยค่ะ
จริงเหรอที่รัก
ใช่ ฉันใส่คอนแทคอยู่อ่ะ
นี่แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณใส่มันมาตลอดเลยเหรอ
ยินดีด้วยนะคะพวกคุณอ่ะทำภารกิจสำเร็จแล้วล่ะค่ะ
ผมก็นึกว่าคุณไม่ใส่อะไรพวกนี้ซะอีก
ก็ฉันตามมองไม่ค่อยชัดอ่ะ
หูแฟนของพี่อ่ะดูต่างจากคนเมื่อกี้เลยนะคะแต่ว่าพี่ก็ยังจะชอบเขาอยู่ใช่ไหมอ่ะ
เออ ครับ
ถ้างั้นยินดีด้วยนะคะเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนี้เป็นของพวกคุณสองคนแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่ที่บ้านของคุณพี่เนี่ย มีเครื่องอบขนมปังหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ
หูยถ้างั้นดีเลยอีฉันอ่ะจะเสนอเครื่องอบขนมปังเครื่องใหญ่ให้คุณพี่อีกเครื่องหนึ่งถ้าหากว่าคุณพี่ กล้าถอดสิ่งที่เสริมอยู่บนร่างกายคุณพี่ออก
เอ่อ ไม่ค่ะ
ทำไมที่รัก เราจะได้เครื่องอบขนมปังฟรีๆเลยนะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันอยากกลับแล้ว
ถ้างั้นอ่ะเรามาฟังข้อเสนอที่สองกันดีไหมคะ พอดีว่าทางร้านของเราตอนนี้อ่ะมีสินค้าที่ติดป้ายสีขาวอยู่ดิฉันอ่ะจะให้พวกคุณสองคนเลือกสินค้าชิ้นไหนก็ได้ที่ติดป้ายสีขาวถ้าหากว่าคุณผู้หญิงอ่ะ กล้าถอดจริงๆ คุณมีความเห็นว่าไงคะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันจะกลับ ฉันไม่อยากได้อะไรแล้ว
อืม เอ่อใจเย็นก่อนนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวอีชาน่ะ จะให้เวลาคุณพี่สองนาที ว่าคุณพี่อ่ะจะรับข้อเสนอของอีฉันหรือเปล่ามุ้ยแต่น่าเสียดายจังเลยอ่ะอีฉันอ่ะอยากให้คุณพี่อ่ะได้ของพวกนี้จริงๆนะ เอาเป็นว่าไม่ต้องรีบแล้วกันนะคะเดี๋ยวฉันกลับมาใหม่โนะค่อยๆคิด
เรากลับกันเถอะฉันไม่อยากอยู่แล้วว่า
เฮ้ย มิว เรามาลองคิดดูดีๆไหมอะ
ไม่เอาแล้วอ่ะฉันรู้สึกไม่ดีอ่ะ
แล้วผมอะความรู้สึกของผมล่ะ ที่รู้ว่าคุณใส่พวกนั้นน่ะทั้งขนตาปลอมทั้งเครื่องสำอางอีก
ก็ มันก็เป็นปกติของผู้หญิงเปล่า
ผมรู้แต่ข้อเสนอมันคุ้มค่ามากเลยนะอีกอย่างหนึ่งอะ คุณก็คงไม่มีอะไรที่ทำให้ผมตกใจไปมากกว่านี้แหละ
เป็นไงบ้าง
คุณกี้คะ ดูเหมือนว่าตอนเนี้ย เขาจะไม่โอเคกับข้อเสนอที่เราให้ไปเลยอะ
ฮะ แล้วคุณได้ลองเสนอสินค้าป้ายขาวไปหรือยัง
ลองหมดแล้วค่ะแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงเขาก็ไม่โอเคอะ
งั้นเอางี้ งั้นคุณลองเอาเงินเนี้ยไปเสนอเขาอีกครั้งหนึ่ง ฉันมั่นใจค่ะว่ายังไงเขาก็ต้องรับข้อเสนอนี้แน่นอน
คุณกี้คะ คุณกี้จะเอาเงินให้พวกเขาจริงๆหรอ
เชื่อฉันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณน่ะเอาเงินแล้วก็สินค้าป้ายขาวไปเสนอให้เขาอีกรอบนะคะ
ค่ะ ไป ขอโทษนะคะไม่ทราบว่าพวกคุณสองคนน่ะ ตัดสินใจหรือยังอ่ะ
เออ ยังอะครับคือว่าเธอยังตัดสินใจไม่ได้เลย
อุ้ยน่าเสียดายจังเลยนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย ดิฉันมีข้อเสนอใหม่ นอกจากที่คุณจะได้สินค้าป้ายสีขาวแล้วเนี่ย พวกคุณสองคนก็ยังจะได้ เงินสดอีกด้วย ถ้าหากว่าตกลงกับข้อเสนอนี้เนี่ยก็ถอดเลยสิคะ แล้วคุณยังจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าป้ายสีขาว แล้วก็ เงินสดก้อนนี้อีกด้วยอ่ะ
ไม่อ่ะไม่ถอด
ถอดครับเธอถอดแน่นอน
ก็ได้ค่ะ
อุ้ย ไว้แต่แล้ว เออเออ ดูเหมือนว่าตอนเนี้ยคุณผู้หญิงจะยังถอดไม่หมดเลยนะคะ ยังเหลืออีกตั้ง สองชิ้นแน่
แล้วจะให้ถอดตรงนี้เลยเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่มีใครเห็นซะหน่อยนี่เนอะ
ก็ได้
จอแบน ฮะ โอ้ย แย่จุง ว่าแต่คุณรู้มาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะว่าแฟนของคุณน่ะ เขาใช้ของพวกนี้ด้วยอ่ะ
ไม่อะครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีของพวกนี้
อุ๊ยแต่ว่าคุณก็อยู่กับเขาตลอดเวลาไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไมถึงไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่อะครับ
ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ นี่ค่ะ เงินรางวัล พร้อมสินค้าป้ายสีขาว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ผมจะเก็บเงินนี้ไว้เอง คุณหลอกลวงผมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
คุณจะเอาเงินนั้นไปได้ยังไง ในเมื่อเงินนั่นน่ะเป็นของผู้หญิงคนนั้น
คุณมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันมาที่นี่ได้ยังไงงั้นเหรอ ให้ฉันเตือนความจำคุณไหม ว่าที่คุณทำกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ คุณก็ทำกับฉันเหมือนกัน คุณทิ้งฉันไปหาผู้หญิงคนอื่น แล้วคุณก็เกาะผู้หญิงคนนั้นกิน เหมือนที่คุณเกาะฉันไง
ผมไม่สนหรอกนะว่าคุณจะพูดยังไงอะ แต่ตอนเนี้ยผมได้สิ่งที่ผมต้องการแล้วไปดีกว่า
ไม่เป็นไรนะคะ ฉันเชื่อค่ะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สวย และคุณก็ไม่คู่ควรกับคนเร็วๆแบบนั้นด้วย
แต่คุณทำให้ฉันขายหน้านะคะ
ที่ฉันทำไปแบบนั้นน่ะ เพราะฉันอยากให้คุณรู้นะคะ ว่าเขาเป็นผู้ชายแบบไหน และอีกอย่างที่พวกเราบอกคุณไปอ่ะ คุณจะได้สินค้าพวกนี้ไปทั้งหมดเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ เลือกชิ้นไหนก็ได้นะคะ ได้ทั้งหมดในร้านเลย
แต่เขาเอาเงินฉันไปหมดแล้วอะ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ เรื่องเนี้ย จบไม่สวยแน่
ใช่ค่ะ ฉันมั่นใจ เพราะว่าตอนนี้ กล้องได้บันทึกภาพทั้งหมดไว้ละ เนอะ
คุณครับ หยุดก่อนครับ
มีอะไรเปล่าครับ
ผมได้รับแจ้งมาว่าคุณได้ขโมยเงินของผู้หญิงท่านหนึ่งมา
ผมว่าคุณตำรวจเข้าใจผิดแล้วเหรอครับ
ทางลูกความได้ส่งหลักฐานมาทางที่โรงพักเรียบร้อยแล้วครับ รบกวนไปผมด้วยครับ เชิญครับ ไปไหน
ไป
มานี่ ไป
ไป
เดิน
ไปไป